วันนี้พวกผม มีใครบ้าง ผมณัฐชาติเทพทวี ครับ ตอนนี้ผมได้อยู่ ถ้าณขณะนี้คงเป็นชื่อว่า รีสอร์ทอะไรวะ ที่นี่คือยูโทเปียรีสอร์ทนะครับ ซึ่งสูงมาก ซึ่งถ้ามองโดยรอบนะครับ จะเห็นทะเลภูเขา ซึ่งเรามาทำงานกันวันนี้ก็ เรามา <laughs> ถ่าย วิดีโอ wedding กับคู่บ่าวสาวคู่หนึ่ง ซึ่ง เราว่าเรา ภูมิใจอย่างหนึ่งที่ได้มาที่นี่ ซึ่งเป็นครั้งที่สองของเรานะครับ ที่ได้มากัน วันนี้ตัวผมก็มีอะไรก็จะฝาก บรรยากาศ เก็บบรรยากาศดีๆมาให้ดู ก่อนจะกลับกัน เอาไปฝากเพื่อนๆกันใน สมาคมศิษย์เก่านะครับ ก่อนอื่นนั้นเดี๋ยวผมขอแนะนำเพื่อนอีก2คน คนแรกครับ คุณประเสริฐศักดิ์ คุณประเสริฐศักดิ์เชิญทางนี้เลยครับเชิญเลยครับ กล่าวอะไรถึงเพื่อนๆชาวประดูหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาวประดู ทุกท่านครับ ผมชื่อประเสริฐศักดิ์ไหวแก้วครับ เป็นช่างภาพของ ส่วนตัว <laughs> ครับวันนี้เราก็อยู่ที่เกาะพะงันนะฮะมา2 วันละวันนี้วันที่2ก็ มาถ่ายงานมาถ่ายพรีเวดดิ้งนะฮะของเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่หนึ่งนะฮะที่เขาจะแต่งงานเร็วๆนี้นะครับเขาก็เลย
เขาใจดีมาก เขาออกค่าเรือค่าที่พักให้พวกเราหมดทุกอย่างครับ
ชอบ
ซึ่งเราชอบมาก
สบายครับมาอย่างเดียว
จังตังอยู่ครบอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวพบกับเพื่อนผมอีกคนหนึ่งครับ
เอาเดี๋ยวเจอกัน
ไม่เชิญเลย
เดี๋ยวสิยังไม่ทัน คนนี้คุณ ชื่ออะไรนะ yvteerawat ศักกุณานะครับ
พี่เกรียงนะครับพี่เกรียง
ใช่รู้จัก
ก็
บอกเยอะ
คนที่ได้ดูเว็บนี้ก็น่าจะเป็น
เยอะไปแล้ว
ในห้องศิษย์เก่า
ห้องศิษย์เก่าใช่
นะครับ ตอนนี้ทะเลอากาศเป็นไง 2-3 วันนี้
โอ้ยสบายมากครับ
ลองสูตรดูครับสูตรดู
ดูพยากรณ์อากาศเขาบอกว่ามรสุมเข้าอ่ะ
ดูวิว โอ้โหอากาศดีมาก
ดูทะเลฝั่งอ่าวไทย
แล้วก็ น้ำใสมากนะครับ ก็ทริปนี้ เราเคยมาครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นมีเอ็ก กับมีบอย
โอ้ย
หรือเป็ดนั่นเองนะครับได้มาเที่ยวกับเราด้วย ก็ ในครั้งนี้ไม่มา
ไม่มา
ครั้งนั้นนี่พลาดอะไรดีๆไปเยอะ ครั้งนี้เรามาทันปาร์ตี้อะไร
อ่า
ปาร์ตี้ full moon เราได้มีโอกาสไปปาร์ตี้
ฟูมูล
full moon ด้วยครับเพื่อนๆซึ่งเป็นครั้งแรกของพวกเรา
เป็นไง สุดยอด
สุดยอดจริงๆไม่รู้ว่าไปเมืองไทย
มันตั้งแต่นั่งรถสองแถว
<laughs> ไม่รู้ว่าไปเมืองไทยหรือไปเมืองฝรั่ง
โอ้สุดๆจริงๆครับนั่งรถสองแถวเหมือนกับนั่งรถไฟเหาะสวนสยาม
สนุก ขับเร็วมากขับนรกมาก แล้วก็นั่งไปก็มีเพื่อนร่วมทางเป็นประเทศโมร็อกโกแคนาดานะครับ
แคนาดา
นั่งกันไป
ไม่ได้คุยกับเขาหรอกครับไม่ต้องตกใจครับ ฟังมันพูดฟังมันบ้าอย่างเดียวครับ
มันทุเรศมากเลย โอ้โห เมา ถือว่าไปเมากัน แล้วก็ในหาดเป็นไงบ้าง
ในหาดโอ้โหครับไม่มีที่ให้เราเดินแทบจะไม่มีที่ให้เราเดินนะครับ
คนแน่นมาก
สุดๆครับใครคลายเครียด จะมาคลายเครียดอยากจะมาปลดปล่อยเกาะพะงันครับฟูลมูนปาร์ตี้
สำหรับคนที่เคยมาก็คงรู้นะครับ
<laughs>
แต่คนที่ไม่เคยมาอย่าใส่เสื้อขาวมาครับให้ดีถอดเสื้อมาครับ
ถอดเสื้อมาเลย
เพราะถ้าคุณใส่เสื้อขาวมาคุณจะได้เสื้อหลากสีกลับไปครับ
ของสำคัญสำคัญไม่ต้องเอามาครับสร้อยแหวนเงินทองไว้เก็บไว้ที่บ้านเลยครับไม่อยากเก็บไว้ที่ห้องเก็บไว้ที่บ้าน
ไปเก็บเอาที่นู่นครับ
ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าตกหายเพราะจะมีเด็กพม่า 2-3 คนเนี่ยเดินถือไฟฉาย
ไปใส่
แต่เจอปั๊บนี่ไม่ได้เอามาให้เรานะ
ผมเก็บเองครับผมยังได้มา10 บาทเลยผมเจอ10
เก็บไว้เอง
บาท
เห็นอะไรเด็ดๆไหม
เด็ดใช่เด็ดจริงๆก็คงไม่เห็นเยอะนะก็แค่
ไม่เยอะเท่าไหร่
จุ๊บจุ๊บปุ๊บปุ๊บ
<laughs> นิดๆหน่อยๆอ่ะ
เท่านั้นเองนิดๆหน่อยๆครับ
ถือว่าประมาณสัก2%น่ะของงาน
สาวก็ ส่วนมากก็เขาจะใส่ทูพีซกันเท่านั้นเอง
<laughs>
ไม่มีอะไรมากฝรั่งก็ผู้ชายก็ส่วนมากก็ถอดเสื้อ
แล้วก็เราได้เจอ
เน้นตัวสีสันนั่นเอง
น้องที่น่ารักคนหนึ่ง
อ่า
ใช่
ทีแรกเราเจอกันตั้งแต่บน
บนรถ
บนรถ
รถบัสพะงันทัวร์ขาไปแล้ว
ใช่ครับ
มาเจออีกที
ขับมา
ตอนไหน
ตอนเป็น บาร์ที่ที่หนึ่งบน หาดฟูมูลนะครับ
บนหาดลิ้นตรงนั้น
แรกเราก็ไม่เห็นน้องแต่น้องเขาดีมากเลยเขามาทักเราเขาจำเราได้เขาก็มาทักเราเราก็ยังงงอยู่ว่า
<laughs>
ใคร
ใครวะ <laughs>
ใครเราเคยเจอกันที่ไหนอ๋อบนรถนี่เอง
เออ
คุยกันไปคุยมาบนรถ เขาชื่อน้องเจนนะครับ
น้องเจนน้องเจน
น้องเจน ถ้าได้ดูคลิปนี้อยู่ก็อยากบอกว่าจริงๆจะขอเบอร์ตั้งแต่ในรถแล้ว แต่ไม่กล้านะครับ จะชวนมาเล่น MV มาเป็นนางเอกในวิดีโอของเรา
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้กลับไปได้เจอก็จะติดต่อมาเล่นนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเจอบนเรือขากลับหรือเปล่า
ครับยังไงก็ถ้าเกิดว่าได้ดูคลิปนี้ก็ทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างก็ได้
ไม่แน่ รอลุ้นอยู่
ทิ้งเบอร์ไว้
เมสเสจมา
แอดแฟนเพจซันเดย์ได้นะ
<laughs> หรือว่าติดต่อกลับมาที่พี่เกียงก็ได้นะครับ
เป็นไง แล้วก็อาหารที่มื้ออร่อยมากเมื่อวานไปกินมา
โอ้อร่อยจริง
อร่อยจริงๆครับสุด
ชื่อร้าน น้องวิว
ๆน้องวิว
น้องวิวเป็นอาหารพื้นบ้าน
ชอบกับข้าวอะไร
อะไรนะอะไรหมูคั่วกะปิ หมูคั่วกะปิ ซึ่งคนใต้เขาก็เรียกว่าหมูคั่วเคยนะครับ
ผมชอบไอ้นี่
อร่อยมาก
ชอบอะไรแล้วนะอะไรวายแล้วนะคั่ววาย
คั่ววาย
ชอบคั่ววาย
กินจะกินคล้ายๆหล่น
อร่อยมาก
ใช่กินคล้ายๆหล่นเลย แล้วก็อันนี้สุดยอดจริงๆ แกงส้ม
แกงส้ม
เหมือนเราได้มากินแกงส้ม original ที่นี่เลย
คอถลอก นอนแสบคอทั้งคืน
ไม่เผ็ดแต่ว่ามันจะ ร้อนๆ
ร้อนแสบ
แต่อร่อยมากอร่อยมากครับอาหารที่นี่อร่อย
ถือว่าเป็นร้านดั้งเดิม
อ่า
ถ้าใครมาพะงันต้องไปกินร้านนี้
ครับครัวน้องวิว
น้องวิว
ใช่น้องวิว
กินกินไป ไฟดับกี่หน
สอง
สองหน นึกว่า Happy Birthday ใคร
นึกว่า Happy Birthday กัน
ร้องเพลงกันใหญ่นี้ ปรากฏว่าไม่
เออ
อาเจสมา สองประมาณปักโต๊ะ ก็ มีอะไรฝากถึงคนที่ไม่ได้มาไหมโดยเฉพาะ คุณเอ็กซ์และ คุณบอย
คุณสันตินั่นเองคุณสันตินะครับ ดู ที่อย่างนี้เพราะว่าเราไม่เคยมากัน ผ่านๆก็น่าจะคงที่ ว่าฉลกหลำนะครับเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเอ็กเคยพาเราไปแถวอะไรนะตรงนั้น
ท่าเรือกะหรี่
ท่าเรือ
ท่าเรือเกาหลี
ท่าเรือกะหรี่